สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงค์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถสไตล์ผู้บริหารเข้ามาใหม่ราคาถูกผ่อนสบายนะคะ ได้เป็นชุดแต่งรอบคันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้ามีลูกค้าจองไปแล้วนะคะ ตอนนี้หลุดจองมาให้กับคุณลูกค้าที่สนใจรถผู้บริหารราคาถูกอยู่นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Toyota Camry สองจุด ศูนย์ G Extremo นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ ได้เป็นสีดำนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นชุดแต่งนะคะ รอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ ได้เป็นชุดแต่งแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามพิมพ์มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมเป็นชั้นเลยนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เก้าสามศูนย์หนึ่ง นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นสีดำมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี สองพันสิบเก้า ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ ขอบของเขาก็จะได้เป็นขอบโครเมียมสวยๆเลยนะคะ มือจับด้านหลังก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ เก้าสามศูนย์หนึ่ง นะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีกสองจุดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าบอกได้เลยว่าได้ชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตด้านหน้า สเกิร์ตหลัง สปอยเลอร์พร้อมเลยนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าท่านใดที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารราคาถูกผ่อนสบายนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Camry สองจุด ศูนย์ จี นะคะ ตัว Extremo นะคะ เป็นรุ่นพิเศษด้วยนะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นชุดแต่งรอบคันนะคะ ชุดแต่งเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วนะคะ มาพร้อมกับกันสาดทั้งสี่บานเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้า นะคะสำหรับคันนี้นะ บอดี้เดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าพื้นที่ภายในกว้างขวาง นะคะ คุณลูกค้าสวยงามมากนะคะ มาพร้อมกับพรมสีเทาทั้งสองพรมนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในจะเป็นสีเบจตัดด้วยสีดำแล้วก็ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ คุณลูกค้ามีความหรูนะคะ คุณลูกค้าอยู่ภายในตัวเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะสามเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้นะคะ คุณลูกค้า แอร์นี่ปรับตามอุณหภูมิได้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะสำหรับคันนี้นะขับไปไหนปลอดภัยแน่นอน นะคะ อุปกรณ์ของเขาครบเครื่องนะคะ คุณลูกค้าคู่มือต่างๆ นะคะ มาดูในส่วนของ ผู้โดยสารกันเลยค่ะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมสีเทานะคะ มีแอร์หลังมาให้นะคะ คุณลูกค้ามีช่องใส่ กระเป๋าจิงโจ้มาพร้อมนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มีที่พิงแขนที่วางแก้วน้ำมาให้นะคะ สามารถจิบจับของในส่วนของที่เก็บสัมภาระได้ นะคะสำหรับคันนี้ออปชั่นคือครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะนะคะ คุณลูกค้านี่สวยหรูมากนะคะ คุณลูกค้าแคมรี่ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวด นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารราคาถูกอยู่นะคะ วันนี้เลยนะคะ พิงมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตน็อตเดิมนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ มือจับแบบโครเมียมช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามนะคะ มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะ คุณลูกค้า อ่ะเดี๋ยวพิงเปิดก่อน เปิดก่อนนะคะ แล้วก็ภายในห้องเครื่องกันเลย อ่ะมา มาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Camry ของเขานี่จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับถาดรองนะคะ โลโก้ของเขานี่ Camry ของแท้เลยนะคะ คุณลูกค้ามีถาดรองมาให้ นะคะ นี่อุปกรณ์ครบเครื่อง นะคะ อุปกรณ์ครบเครื่องเลยนะคะยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆ ครบเครื่องพร้อมใช้งานนะคะ คุณลูกค้าสามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังไม่มีนะคะ ยางเดิมไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพ นะคะ คุณลูกค้าซีลต่างๆนะคะ สังเกตกันเลยนะคะ ว่ารถเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยางไม่เสื่อมสภาพไม่ขาดไม่ถลอกมาพร้อมกับนี่เลยนะคะกล้องถอยหลังมาให้ด้วย นี่มีกล้องถอยหลังมาให้กับคุณลูกค้าด้วยไฟสองป้ายนะคะทะเบียนนี้ไปใช้งานเลยนะคะ เก้าสามศูนย์หนึ่ง นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถสไตล์ผู้บริหารราคาถูกผ่อนสบาย แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นชุดแต่งรอบคันนะคะ ชุดแต่งเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ โช้คนะคะ คุณลูกค้าแบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตนะคะ จุกยางนะคะ ตัวน็อตต่างๆรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ จุดแต้มสีนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ ขนาดอยู่ที่ สองพัน นะคะ ภายในห้องเครื่องมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ตัวน็อตยังมีจุดแต้มสีจากโรงงาน นะคะ คุณลูกค้าสังเกตกันชัดๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าเดิมๆนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตเรียงรายนะคะรถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก สามสิบ วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Camry สองจุด ศูนย์ G Extremo นะคะ ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ ได้เป็นสีดำดุดันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเอง ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วพิงจะมารีวิวอัปเดตรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ